สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะข้อเท้าหักเอ็นข้อเท้าอักเสบมีแผลเบาหวานหรือแผลกดทับนั้นอาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าเวลาที่เราอยู่ในอาคารเราควรใส่อุปกรณ์ตัวไหนเพื่อช่วย support เท้าของเราดีซึ่งในคลิปนี้นะครับทางคลินิกรักเท้าจะมาแนะนำ Podous Boot หรือ In-house Walker Boot ซึ่งจะเป็นรองเท้าเฝือกสำหรับใส่ในอาคารครับเดี๋ยวลองไปดูเลยนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้าและอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับซึ่งในที่นี้นะครับคุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับและเราก็ไปเริ่มในส่วนของคลิปกันได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนโดยปกติแล้วข้อเท้าหรือเท้าของเราเนี่ยจะเป็นที่รับน้ำหนักทั้งร่างกายนะครับ สำคัญก็คือใช้เวลาในการยืนหรือเดินหรือวิ่งนะครับซึ่งปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีการบาดเจ็บอะไรเนี่ยส่วนใหญ่คนทั่วไปจะไม่ได้เห็นความสำคัญมากของเวลาการยืนหรือเดินหรือวิ่งนะครับแต่เมื่อมีอาการบาดเจ็บจากข้อเท้าหรือเท้าต่างๆเนี่ย จนมีความผิดปกติของข้อเท้าเนี่ยทำให้การเดินหรือการยืนนั้นมีปัญหานะครับซึ่งทำให้เราต้องช่วยในการเดินหรือยืนหรือการวิ่งเนี่ยเมื่อเกิดการบาดเจ็บเช่นข้อเท้าหักข้อเท้าอักเสบแล้วเนี่ยทำให้เราต้องมีความสำคัญหรือตอนวิเคราะห์ว่าเราจะทำยังไงให้เดินหรือยืนหรือใช้ชีวิตได้ปกติได้หลังจากเกิดการบาดเจ็บนะครับซึ่งปกติแล้วการเดินของเราโดยที่ใช้ขาสองข้างเนี่ยจะมีวงจรสำคัญสำคัญอยู่2ช่วงนะครับช่วงแรกก็คือช่วงที่เรียกว่า stance phase คือช่วงที่เท้านั้น ยันอยู่กับพื้นดินนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าช่วง swing phase ก็คือช่วงที่เท้ารออยู่บนอากาศดังนั้นถ้าเราป้องกันของเท้าข้อเท้าเราในช่วงทั้ง swing และตัว stance phase ได้เนี่ยการเดินเราก็จะคล้ายปกติและทำให้เกิดการบาดเจ็บได้อย่างน้อยที่สุดนะครับเมื่อมีการบาดเจ็บที่ข้อเท้าหรือเท้าเกิดขึ้นครับซึ่งจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการ clear floor หรือว่าทั้งตัว วงจรการเดินทั้ง stance phase แล้วก็ swing phase เนี่ยมีหลายตัวนะครับแต่ในกลุ่มที่จะกล่าวถึงวันนี้ก็คือในกลุ่มที่ใช้ในบ้านหรือเรียกว่า in-house walker boot หรือว่า Podous Boot นะครับในกลุ่มของอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะดีไซน์ไว้เพื่อตอนที่ clear floor หรือว่าตอน swing phase ตอนที่เท้าเหนือจากพื้นแล้วก็ตอนที่อยู่ใน stance phase เนี่ยอยู่ใน position ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็คือในตัวของการล็อกข้อเท้าใน position ที่ ป้องกันการหมุนเข้าหมุนออกของข้อเท้าหรือเท้านะครับแล้วใช้ในจังหวะนี้เพื่อล็อกเสร็จเนี่ยทำให้การก้าวเดินตอนที่เท้าอยู่เหนือพื้นดินกับตอนที่เหยียบพื้นดินเนี่ยอยู่ใน position ที่ดีและลดแรงกระทำหรือแรงกระทำสะสมที่ตอนที่เท้าเราบาดเจ็บหรือข้อเท้าเราอักเสบอยู่นะครับเพื่อที่จะให้การอักเสบนั้นน้อยที่สุดในเวลาเราก้าวเดินและ ใช้ชีวิตได้คล้ายเดิมได้มากที่สุดเมื่อใช้คู่กับอุปกรณ์อย่างเช่นตัว forearm crutch หรือ axillary crutch หรือในบางรายที่เดินได้ดีแล้วก็ไม่ได้ใช้ควบคู่ด้วยนะครับสำหรับที่ใช้ในบ้าน พอลดแรงกระแทกสะสมหรือแรงกดทับได้ดีเนี่ยทั้งในช่วงการยืนหรือการเดินใน position ที่เหมาะสมเนี่ย การที่จะหายตัวของการอักเสบก็จะทำได้เร็วขึ้น ในกลุ่มของ Podous Boot เนื่องจากมีการล็อก position ได้เหมาะสม และลดแรงกระทำจากอุปกรณ์ เพราะว่านอกจากจะมีการล็อกของข้อเท้าแล้วในกลุ่มของตัวที่ล็อกยกตรงบริเวณของเอ็นร้อยหวายหรือแรงกระทำที่ลดลงเนี่ยก็จะช่วยในเคสที่มีแรงกดสูงๆอย่างเช่นในกลุ่มของ แผลเบาหวานที่มีกดจุดกระทับซ้ำๆทำให้ช่วยลดการกดทับของแผลเบาหวานทำให้ในกลุ่มของแผลกดทับจากเบาหวานหรือแผลกดทับที่เกิดขึ้นได้ในบริเวณนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นควบคู่กับการคุมเบาหวานหรือลดแรงกดทับจากในกลุ่มคนไข้ที่เป็นนะครับ ในกลุ่มของ in-house walker boot หรือ Podous Boot เนี่ยสามารถใช้ได้ตอนนอนด้วยนะครับ เนื่องจากล็อก position ได้เหมาะสมเนี่ยทำให้ป้องกันในเคสที่เราป้องกันการเคลื่อนไหวจากหลังกระดูกข้อเท้าหักหรืออักเสบหรือในบางรายที่เป็นแผลเบาหวานหรือในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเส้นเลือดในสมองตีบแตกหรือว่าในกลุ่มเท้าตกจากเส้นประสาทอักเสบเนี่ยจะป้องกันเท้าตกในตอนนอนเพื่อไม่ให้เกิดภาวะที่ข้อเท้าติดในท่าตกตอนนอนนะครับ ก็อาจจะถ้าตกในตอนนอนและติดนานๆเนี่ยอาจจะทำให้เรายืนไม่ได้เพราะว่าเป็นเกิดภาวะเท้าตกนานๆนะครับ ในกลุ่มของคนไข้ที่เป็น ควบคุมข้อเท้าไม่ได้อย่างเช่นในกลุ่มของคนไข้สโตรกหรือว่าในกลุ่มคนไข้เส้นประสาทที่เท้าอักเสบหรือบาดเจ็บนะครับ ก็จะกล่าวโดยสรุปว่าในกลุ่มคนไข้ที่มีกลุ่มข้อเท้าหักหลังผ่าตัดหรือเอ็นข้อเท้าอักเสบที่ต้องการลดแรงกระทำสะสมหรือแรงกดสะสมนะครับ หรือในกลุ่มคนไข้ที่เป็นแผลเบาหวานหรือแผลกดทับที่บริเวณเท้า หรือในกลุ่มข้อเท้าตกจากการควบคุมข้อเท้าไม่ได้เนี่ยเราต้องคุมการยืนหรือการเดินในช่วงของการที่เท้าลอยจากพื้นหรือเรียกว่า swing phase หรือในกลุ่มของที่เท้าแตะพื้นหรือเรียกว่า stance phase เนี่ยเพื่อลดแรงกระแทกสะสมกับแรงกดสะสมเนี่ยในกลุ่มอุปกรณ์ในกลุ่มที่ลดแรง กระแทกกับแรงกดสะสมก็จะมีส่วนช่วยในการรักษาและลดการอักเสบและการหายได้ไวขึ้นครับ
แล้วเราก็ไปดูวิธีการใส่อุปกรณ์กันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ให้แกะตีนตุ๊กแกนะครับ ตามในรูปเลยนะครับ หลังจากแกะเรียบร้อยแล้วครับ ให้เราใส่เท้าของเราเข้าไปครับ และให้ปิดโดยการปิดจากล่างขึ้นบนนะครับ ตามในคลิปเลยนะครับ และถ้าหากรัดแล้วยังหลวมหรือแน่นจนเกินไป สามารถปรับระดับความกระชับได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะดังกล่าว สามารถลองใช้ Podous Boot หรือ In-house Walker Boot กันได้นะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการซื้อ In-house Walker Boot สามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ นะครับถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ